เอาขึ้นต้น หลวงพี่พยอม หลวงพี่ทำสปอร์ตออกอากาศว่า เหล้า กับกฐิน ขออภัยนะที่ทำเสียงเลียนแบบไม่เหมือนน่ะ แต่อยาก จะเย้ากวนๆให้ได้คิด หลวงพี่พยอมออกอากาศสปอร์ตโฆษณาว่ากฐินเหล้าเป็นบาป ท่านพระพี่เอ๋ยลืมพูดไปหรือไงว่า กฐินเหล้านะบาปจริง แต่พระรับเงินรับทองบาปกว่าคนถวายกฐินที่ขี้เหล้า เขาจะเมาขนาดไหนก็ตามถ้าพระยินดีในเงินในทองที่เขาเก็บไว้ หรือให้คนรับไว้หรือรับเก็บไว้เองฝากไว้เองก็ตาม มันหนักกว่าพวกที่เขาขี้เมาถวายกฐิน พวกนั้นจะเมาขนาดไหนก็ตามทั้งแอะทั้งแอน อานิมนต์พระคุณเจ้ารับกฐินขอรับ แบบนี้เขายังได้บุญอยู่ แต่บรรดาพระผู้รับเงินรับทองยินดีในเงินและทองและของผิดวินัยเยอะแยะ รับอาหารการกินทั้งหลายไว้กินเองกินข้าวตอนกลางค่ำกลางคืน <coughs> เยอะแยะสารพัดรูปแบบ ไม่เห็นพูดออกมาเลย ท่านพี่พระพยอม ต้องพูดนะ เตือนท่านหน่อย ว่า ถวายกฐินทั้งเมาน่ะบาปจริงแต่น้อยน้อยนิดถ้าเทียบกับพระรับเงินรับทอง ยิ่งแล้วพระทั้งเมาทั้งรับเงินด้วยยิ่งหนัก ฉะนั้น พิจารณาให้ดีพูดให้ทั่วถึงหน่อย ไปว่าแต่โยมเขาอีเหนาเป็นเองใช้ไม่ได้ เอาผ่านหลวงพี่ยอม ถามปปช.หน่อยที่นี่ ถามคำชัดๆเลย เงินคุณทักษิณน่ะยึดเขาไปตั้ง 40,000 กว่าล้าน แล้วเงินพระที่ผิดวินัยเต็มบ้านเต็มเมืองพระคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองฝากเงินไว้เต็มบ้านเต็มเมืองกดดูธนาคารไหนก็เห็น ทำไมไม่จัดการกับพวกคอร์รัปชันที่เห็นเห็น ทำไมไปจัดการกับคนที่เขาหาเงินมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาถ้ารู้ว่าเขาผิดจริงก็ยึดไม่ว่าแต่อันนี้เห็นเห็นอยู่ปปช.มีตาไหม ตอบด้วย พูดอันละเล็กละน้อยนะมันเยอะนู่นน่ะ นู่นน่ะ อันนี้ก็อะไร <coughs> โอ้โหอะไรเนาะนี่เอามึงมาหลายท่าหลายทาง มึงคักแหละกูวันนี้จะได้กินข้าววะเนาะ เอาฟังนะ เรื่อง DNA แน่แค่ไหน DNA เครื่องมือ DNA แน่แค่ไหน มีบทความจากเราเขียนขึ้นเมื่อคืนกลัวลืมเลยเขียนมา มีคนที่เขาเคยบวชแต่ปัจจุบันเขาสึกไปเป็นโยมแล้ว มันจริงตามที่เขาว่ามา หรือไม่ ให้คนที่นั่งฟังและ เราก็เคยได้ยิน เหมือนกับเขาว่ามาหรือเปล่ามีพระส่งคนไปเรียนมหาลัยในต่างประเทศ มีอยู่หลายคนในนั้นเป็นลูกของพระซะเอง และสั่งลูกว่าถ้าเป็นไปได้ก็หางานทำที่ต่างประเทศไม่ต้องกลับมาประเทศไทยหรอก บางลูกก็เปิดเผยบอกว่าพ่อส่งเจ้าไปเรียนที่เมืองนอกเพราะป้องกันไม่ให้ใครสงสัยว่าเจ้าเป็นลูกกับพ่อ บางลูกก็ส่งเมียและลูกไปด้วยกันแล้วก็ไปพูดว่าพ่อขอลูกเอาไม่ใช่ ไปพูดว่าพ่อของลูกเขาเป็นพระเขาไปพูดที่ประเทศอื่น พ่อของลูกเขาเป็นพระคือพระมีเมียตอนบวชหลายปีแล้ว เก็บเงินได้บ้างแล้วจึงมีสาวมาติด เป็นผัวเมียกันอีกกลุ่มหนึ่งเปิดสอนกรรมฐาน สอนหลายวันเข้าก็เห็นสาวๆถูกตาถูกใจเข้า พระก็ออกอุบายว่า ออกอุบายบาปว่าโอ้สีกานี่ภาวนาดีนะ เดี๋ยวขอสอบอารมณ์ ขอสอบอารมณ์ไม่ใช่สอบธรรมดาสอบอารมณ์ในส่วนลึกๆคือต้องต่อท่อเข้าไปสอบลึกๆดูว่าเป็นอย่างไรสอบอารมณ์นานเข้า ไม่รู้สอบแบบไหนท้อง พระก็สั่งให้ไปทำแท้ง พอผู้หญิงเขาบอกว่าไม่กล้าทำก็ขู่จะฆ่าเขาทิ้งผู้หญิงกลัวก็ทำตามไปบ้าง รู้จริงหรือเปล่า แอบหนีไปบ้างไปต่างประเทศบ้าง เพื่อไม่ให้สามีนั้นตามเห็น ย่อๆก่อนนะว่าไงที่นี่พวกนักสืบ มีหน้ามันจึงมีคนเขากล้าพูดออกมาทางโทรทัศน์ว่าพระมีเมียวันนั้นก็เห็นคุณมดดำต่อมาก็เห็น อีกครั้งหนึ่งก็เห็นพ่อใหญ่สอศิวรักษ์พูด พระมีเมียนี่ว่าไงพวกสายลับ ทำงานลับกันแค่ไหนได้ความลึกความลับขนาดไหนเครื่องตรวจ DNA แน่แค่ไหนนี่คือคำถามของเราเด้อ ผู้รักษาพระพุทธศาสนาแน่แค่ไหนทั้งฝ่ายพระและฝ่ายโยมรักษาจริงหรือเปล่า ทำเป็นตั้งสำนักงานตั้งศูนย์พิทักษ์ตั้งศูนย์คุ้มครองพระพุทธศาสนารักษาจริงหรือเปล่า ถ้าจริงพระมีเมียมีผัว และก็แย่งผัวแย่งเมียกันก็มีคนเล่าให้เราฟังมันจริงแค่ไหนกล้าเช็คดูกล้าตรวจดูจริงไหม ต้องทำ สำนักงานพระพุทธศาสนาศูนย์พิทักษ์ศูนย์คุ้มครอง และกล้าพูดได้ยังไงว่านับถือเคารพบูชา และยำเกรงต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่ไม่เห็นการศึกษาพระธรรมวินัยอันเป็นที่แท้และแน่นอนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนก่อนที่จะตั้งองค์กรต่างๆขึ้น นี่นะ ตั้งแต่ละองค์กรตั้งขึ้นมาแต่ละองค์กรแต่ละองค์กรเพื่อสนองงานคณะสงฆ์แล้วถ้าพระสั่งการแบบผิดๆล่ะ ก็ไปจัดการตามที่คณะสงฆ์สกปรกสั่งออกมาแบบผิดๆไม่มีการคิดถึงพระธรรมวินัยเลย ก็เป็นประพฤติชั่วไปตามพระที่ไร้ยางอาย ทำไปแทนที่ตั้งองค์กรขึ้นแล้วศึกษาให้ชัดเจน ศาสนาที่ตนรักหวงแหนคิดให้ดีอีกครั้ง คิดให้มาก เรียนพุทธพจน์ เท่าที่ยังเห็นอยู่เนี่ยในหลักฐานที่ชื่อว่าพระไตรปิฎกช่วยกันคิดค้นคว้าช่วยกันไต่ตองช่วยกันกรองดูซิว่าคำที่พวกเราเห็นอยู่นี่ใช่คำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้หรือไม่ อีกอันหนึ่ง พระหัวคะแนนนี่ก็จริงหรือเปล่า เท่าที่เราฟังมาอ่านมาเห็นตามสื่อต่างๆข้อนี้ก็แย่มากๆนะ แต่ไม่หนักเท่าพระมีเมียมีผัวหรอกอันนี้มันหนักขาดจากพระโดยไม่ต้องกล่าวคำลาสิกขาเป็นโยมแล้วแต่ได้ยินว่าหาเงินง่ายก็เลยอยู่เป็นพระสมี และเขา ก็เข้าใจกันดีด้วยว่ารูปนั้นก็เป็นรูปโน้นก็เป็นรูปนั้นก็เป็นรูปโน้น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 ก็มีเมียรูปโน้นมีผัวรูปนั้นมีเมียสองคนสามคน มันจริงหรือเปล่า ค้นหาเองเด้อนักสืบไม่บอกว่าผิดวินัย เพราะเราไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนรู้ก็ตามเชื่อว่าจริงก็ตาม ยังไปเห็นก็ตาม นั่นมันก็ไม่ใช่หลักฐานที่จะถือว่าเอาผิดได้ตามกฎหมายหรือตามกฎบ้านเมืองแต่หากมีผู้ใดคณะใดทำให้เขารู้วินัย แล้วแก้ไขควรสึกก็สึกควรแก้แล้วเป็นพระต่อไปก็ให้เป็น เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็จะไม่พบความวิบัติดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ จะมีแต่ความเจริญเกิดขึ้นความวิบัติก็จะถอยห่างพวกเราทั้งหลายไป แต่ถ้า เราเลื่อมใสศรัทธาเชื่อมั่นอยู่ในพระเณรที่ละเมิดอีกต่อไปแล้วก็ จะประสบทุกข์ตลอดไปชั่วกาลนาน จำไว้เด้อ ในบรรดาพระทั้งหลายโยมทั้งหลายเณรทั้งหลายที่พากันประพฤติผิดอยู่อันนี้เขียนโน้ตมันข้าม แล้วขอถามไปทั้งหมดและพวกพระมาเฟีย มาวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว มาวันนี้วันที่10 ตุลาคม เรื่องเราเริ่มเกิดตั้งแต่วันที่19คืออัดวิดีโอนี้ออกให้กวนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แต่มาถึงวันที่19กันยายน ก็มาประมาณเดือนหนึ่งกับ2 วัน เดือนหนึ่งกับ2 วันก็เอาเราออกไปเอ็กเซอร์ไซส์ทั่วโลกหมายใจจะตะคุบเราฉีกเนื้อ ใช่ไหมพวกมาเฟีย เมื่อไรจะออกมายอมรับสักทีว่าตัดสินเราแบบไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย เมื่อไรจะยอมรับหลังจากตายนนเหลือจึงจะยอมรับ ไปนรกนะจะบอกให้ ไม่ใช่งานเล่นๆคนเขาเรียนธรรมเรียนวินัยทั้งพระทั้งเณรและโยมเขาก็ถามมาว่าหลายวันแล้วเมื่อไรพระที่ตัดสินท่านว่าผิดโดยไม่สอบสวนท่าน พระเหล่านั้นผิดไม่ใช่หรือเขาถามมาผมก็ตอบไปว่าใช่ผิด และพระเหล่านั้นก็ต้องรู้ว่ากลุ่มพวกตนผิดอยู่ใช่ต้องรู้สิ ทำไมจึงไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ตนและกลุ่มทำลงไปพระพวกนั้นใหญ่แค่ไหนจึงกล้าสั่งการเกินพระธรรมวินัยเกินพระพุทธเจ้า ท่านควรจะถามพระมาเฟียเหล่านั้นจนได้รับคำตอบจึงควรเพื่อจะได้พิจารณาต่อไปใช่ไหมครับเราตอบว่าใช่ ฉะนั้นขอถามหน่อยพวกพระมาเฟีย ตามที่เขาว่ามานี่แหละ ย้ำกฎหมาย พระโกหกต้องปาจิตตีผิดวินัย พระรับเงินทองผู้ที่ผู้ศรัทธาถวายต้องนิสักคียปาจิตตี สละทิ้งออกไปให้พ้นตัวยอมรับแก้ไขก็พ้น เป็นภิกษุปกติคืน พระโกหกได้มาซึ่งทรัพย์1 บาทหรือเกินกว่า1 บาทต้องปาราชิกอยู่เป็นพระไม่ได้ เข้ากับกฎหมายของราชอาณาจักรไทยมาตรา341ถึง34เท่าไหร่วะ เป็นอันว่ามาตรา341ถึง346 ของกฎหมายอาญา ฝ่ายพระก็ควรให้วินัย ใช้วินัยตัดสิน เป็นองค์ตัดใช้วินัยเป็นองค์ตัดสิน ฝ่ายโยมก็ควรใช้กฎหมายตัดสินยิ่งแล้วพระนั่นแหละต้องตัดสินกันตามพระวินัยไม่ต้องเห็นแก่หน้าและพรรษาและยศของบุคคลใดๆวินัยมีอยู่กฎหมายมีอยู่อย่าไปตัดสินด้วยความคิดของตนเอง และพรรคพวกต้องตัดสินกัน และปฏิบัติ ตามพระธรรมวินัยและกฎหมาย โยมก็เตือนพระได้พระก็สอนโยมให้รู้จัก พระธรรมวินัยหรือกฎหมายตรงไปตรงมาตามพระธรรมวินัยโยมก็นำกฎหมายมาเข้าเตือนพระ เพื่อให้รู้รู้แล้วจะได้ปฏิบัติกันอย่างถูกต้องจึงจะมีความสุขเนี่ยอันนี้ก็โน้ตมาข้ามหน้าข้ามหลัง ฉะนั้นในกฎหมายต่างๆนี่มันมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีร่างขึ้นมาทำไม แล้วไม่ถือกันไม่เคารพกันร่างขึ้นมาทำไม พวกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่นี่เมื่อเรื่องไปถึงข้อสำคัญคือเมื่อไปถึงตำรวจ เพราะพวกพระภิกษุเมื่อทำอะไรได้ยากมันก็จะส่งไปสำนักพุทธสำนักพุทธทำอะไรได้ยากก็จะส่งไปที่อะไรสำนักคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนา แล้วสำนักนั้นก็จัดการตามระเบียบวันนั้นก็นำพระมาหมายใจว่าถ้าขอเราสึกได้ก็จะให้เราสึกเมื่อสึกไม่ได้ก็ไปจัดการอย่างอื่น ทีนี้ก็ไปกวนตำรวจ คณะสงฆ์ยังไม่สอบสวนเรา และยังไม่สืบตัดสินเราแบบไม่ให้เราได้ให้การคณะสงฆ์จึงผิดโยนเรื่องให้พวกมันจัดการตั้งศาลสงฆ์ขึ้นเพื่อพิจารณาเราดีกว่า หากเราผิดไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งจึงควรให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดการ หากเรายังดื้อจึงควรแจ้งความดำเนินคดีมันต่อเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นตำรวจควรชี้แจงต่อประชาชน แล้วก็ขอเวลาค้นพระไตรปิฎกเพราะการจัดการเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสงฆ์ต้องเกี่ยวข้องกับพระไตรปิฎก เมื่อพบว่ามีความผิดจึงจะจัดการต่อไป ก็ค้นดูมันกี่ปีจึงจัดการก็เป็นเรื่องของการค้นหมดอายุงาน เกษียณลาไปพวกอื่นก็ค้นต่อไงตำรวจ 3ข้อนี้ตำรวจมีสิทธิทำเรื่องขอให้จัดตั้งศาลสงฆ์ขึ้นเพื่อพิจารณาคดีนี้ได้เลย ตำรวจก็เป็นผู้รักษาความปลอดภัยรอบๆศาลสงฆ์ในการพิจารณาก็ได้เอาสักกี่คนมารักษาก็ได้ถ้ากลัวมันจะโวยวายกัน ที่พักสงฆ์ Samyaek ได้ส่งหนังสือคัดค้านคำสั่งคณะสงฆ์ไปที่เจ้าคณะอำเภอเมืองอุดรแล้ว และได้รับลายเซ็นรับทราบมาแล้วตำรวจเอาไปชี้แจงได้เลย แล้วก็ปล่อยเรื่องคืนไปหาคณะสงฆ์ให้จัดการอีกรอบโดยการตั้งศาลสงฆ์เสียก่อน ข้ามขั้นตอน แบบนี้ผิดกฎหมายไปตะพื้ตะพือผิดกฎหมายมาตรา157อีกด้วย แต่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราไม่ให้คนของเราฟ้องพวกนายหรอก แต่สังคมจะรู้ไง ว่าพวกเจ้าทำผิดหรือทำถูก ฉะนั้นทางออกของตำรวจง่ายมากในเวลานี้ โยนเรื่องตุ้มขึ้นไปหาสำนักสงฆ์ต่างๆคณะสงฆ์จะได้ตั้งศาลสงฆ์ขึ้น แล้วเราก็มีสิทธิ์ร่วมเลือกผู้พิพากษาสงฆ์ เมื่อพอใจกันทั้งสองฝ่ายแล้ว เปิดพระธรรมวินัยวางไว้เรียบร้อยตรากฎหมายของพระธรรมวินัยตรากฎของพระธรรมวินัยวางไว้แล้ว ก็จัดการที่นี่ ขอประมวลกฎหมายหน้า 83 กฎหมายอาญามาตรา 157 รัฐธรรมนูญหน้า 32 มาตรา 70 บุคคลมีหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ มาตรา 71 ในรัฐธรรมนูญบุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศรักษาผลประโยชน์ของชาติและปฏิบัติตามกฎหมาย เนี่ยปปช.ได้ยินแล้วเฉยอยู่สิ พวกนาย มีหน้าที่นะท่านผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลาย พากันทำอะไรข้ามหน้าข้ามหลัง คอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่พวกหัวโล้นห่มเหลืองพวกสมีไม่เห็นจัดการแล้วไปยึดเงินคุณทักษิณก่อนที่จะจัดการกับพวกที่เห็นชัดๆทำไม ใช้ไม่ได้ทำเกินหน้าที่ข้ามไปข้ามมาไอ้คนหนึ่งผิดเยอะเห็นตามตาไม่จัดการไปจัดการคนที่ต้องค้นยากๆค้นเขาออกมาจนเห็นแล้วยึดจนได้อันที่เห็นตามตาอยู่ล่ะท่านปปช.เขาเครียดไหม เครียดก็จำเป็นต้องให้เครียด เนี่ยเครียดแล้วแก้ไข นี่ไงหากก็ต้องอาบัติพวกท่านมาเตือนเราทำยังไง ก็มีแต่แก้ใช่ไหมอ๋ออันนี้ผิดแล้วขออภัยนะญาติพี่น้องทั้งหลายขออภัยคนออกไปทั่วโลกก็มีหนังสือขออภัยของเราพวกท่านก็เคยเห็น โธ่ ไม่ตั้งชื่อฟ้องให้เราไป ด้วยนะ